ความมันส์ของบีบีกันสไนเปอร์ เล่นสไนเปอร์ในเกมบีบีกันสนุกอย่างไร ระยะยิงก็แทบไม่ต่าง แถมโดนนัดเดียวออกเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราไปชมเกมกันครับ เปิดมาก็ตั้งปืนเล็งรอเลยนะครับ จากระยะไกล ดักในจุดที่คิดว่าเขามาแน่ๆ เรียบร้อยครับ เข้าหัวไปอย่างสวยงาม ต้องบอกว่าในคลิปผมเซตปืนใหม่สำหรับใช้ลูกที่.25 โดยสนามที่เล่นในวันนี้ก็คือสนามนิชดา ส่วนปืนที่ผมใช้นี่แรงแค่ 380 เท่านั้นที่ลูก 20 ทีนี้มาดูที่ระยะกลางประมาณ 35 เมตร ถ้าโผล่ครึ่งตัวนี่ก็หวานสไนเปอร์เลย แหมก็ยิงพลาดไปอย่างน่าเสียดาย จังหวะที่ศัตรูเปลี่ยนบังเกอร์นี่ก็ยิงไม่ง่ายนะครับ ต้องยิงดักเท่านั้น แต่ถ้าศัตรูไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็หวานหมูครับ ทีนี้เปลี่ยนปืนบ้าง ปืนนี้จะคล่องตัวกว่าเยอะครับ แน่นอนครับว่าเล่นสไนเปอร์โอกาสเรายิงแค่นัดเดียว เพราะฉะนั้นต้องหามุมที่เขาไม่รู้ตัว ยิงปืนเสียงเงียบเท่าไหร่เขายิ่งไม่รู้ตัวนะฮะ ก็เรียบร้อยไป บางสนามจะให้ความแรงสไนเปอร์มากกว่าปืนกลนิดหน่อยเพื่อเพิ่มระยะ แต่สนามส่วนมากก็ไม่ได้กำหนดให้สไนเปอร์ได้ใช้น้ำหนักลูกมากกว่า เพราะฉะนั้นความได้เปรียบในการยิงระยะไกลก็ไม่มากเท่าไหร่ จะเห็นว่าระยะ 50 เมตร ถ้าศัตรูโผล่นิดเดียวนี่ก็ยิงยากเหมือนกัน ก็ถือเป็นอีกหนึ่งช็อตประทับใจเลยนะครับ ยิงถึง 3 นัดกว่าจะโดน ช็อตนี้เหมือนจะยิงโดนปืนเขานะครับ ถือว่าโชคดีที่เขายังไม่เห็นตัวเรา ผมจึงทำการยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อย เชื่อเถอะครับความมันของสไนเปอร์นั่นก็คือการยิงนัดเดียวแล้วโดน มันฟินกว่าการยิงหลายนัดมากๆ ยิงช็อตไหนยิงยากๆ หรือยิงชนะปืนกลนี่จะทำให้เราฟินเป็นพิเศษ